สวัสดีครับช่องอำนาจสว่างศรีนะครับวันนี้มาดู งาน ที่สนาม
มาไป
สนามหัวเขานะครับ
รุ่นคนแก่สองคนเก้าสิบปีนะยังไม่แก่เท่าไหร่ยังพอมีแรงอยู่
รุ่นนี้คือรุ่น สี่สิบห้าปีนะครับ มีตัวเต็งก็คือพิเชษฐ์ลาดกระบังนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับ
ยังพอมีแรงได้สองสามคนครับสี่ห้าปีนี่นะครับ
ผลงานเป็นยังไงครับ
นะรุ่นนี้เป็นรุ่นต่อไปผู้ชมจะได้ชมกับพบกับรุ่นซุปเปอร์คัพบังลมโอเพ่นรุ่นนี้คือสะใจนะบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดบังลมโอเพ่นและฟุกตลาดเพจมือวางอันดับหนึ่งของการแข่งขันวันนี้ตามมาด้วยเฉลิมชัยเนตรสว่างและท็อปเมืองการ ช่างโอสุพรรณบุรีโอ้โหรายงานตัวครับมีแต่ตัวน้องหนาวนั่นเลยครับวันนี้เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะครับให้รุ่นคุณลุงเราแข่งเสร็จก่อนอันดับหนึ่งขนาดนี้นะครับสี่สิบห้าปี
นี่ครับพิเชษ พยายามเข้าใน
สี่สิบห้าปีครับตอนนี้
ไล่เบียดอยู่นะครับ
น่าจะเป็นเชษฐ์ลาดกระบังหรือเปล่า น่าเป็นครับวิเชียรบุญเกตจากเขาทรายนะนักแข่งจากเมืองชาละวันมือจระเข้เดินทางมาจากพิจิตรนะครับ สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกใครกันเนี่ยมาอันดับหนึ่งแล้วเบอร์สี่สิบแปดวันนี้พาลูกสาวน้องพลอยมาด้วยนะครับวิเชียรบุญเกตนะครับ รุ่นต่อไป รุ่นต่อไปอย่าเพิ่งติดเครื่องนะผมจะขอให้เกียรติกับช่างเครื่องของทุกคนนะครับวันนี้ ป้อนรถแข่งดีๆเข้าสู่สนามเดิมบางของเราหัวเขาของเรามากมาย นะ แล้วก็ยางเดิมโอ้โห โอ้เอาเข้าไปพ่นยุงด้วยเปล่าคันนี้พ่นยุงด้วยเปล่า คุณแม่บอกโอ้ยฮ่าเพิ่งรู้ว่ามันแข่งกันที่นี่เองถึงว่าจัดแล้วกันจังเลยไม่อับอันนดอันนอนเลยตีสี่ตีห้าแม่งมันมันมันอยู่หน้าบ้านกูจะเอากระถางเครื่องอะไรทางเนี่ยแต่พอลูกมันมาขี่ว่าเขากูสบายใจ
รอบนี้นะครับดีพิเชษขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นครับ ขึ้นมาแล้วครับเป็น เปลี่ยนตำแหน่งเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้
ว่ายายว่ากันเลยเดียวครับโอ้โห รุ่นต่อไปนะตอนนี้ดูลุงกันครับสี่ห้าปี วี พี อันดับหนึ่งครับยังเป็นวิเชียรบุญเกตจากชาละวันครับเมืองพิจิตรครับตอนนี้โอ้โหเดินทางมาไกลครับวันนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณบารมีหลวงพ่ออิ่มนะครับขอบคุณลูกหลานนะครับลูกหลานของท่านผู้ใหญ่เคียน้ำแก้วขอบคุณห้าแรนเจอร์ด้วยนะครับ จัดมาติดต่อมาเป็นสี่ห้าปีนะครับก็ มียอดทะลุคนดูดุดันเหลือเกินปีนี้ถือว่าเป็นช่วงอั้นด้วยนะครับเป็นช่วงดีนะฮะแล้วก็น้องๆได้รับความนิยมจากผู้ชมรอบสนามแล้วก็นักแข่งหลายทีมนะครับต้องขอขอบคุณด้วยการมีส่วนร่วมนะครับถือทำให้งานนั้นสำเร็จแน่นอนแล้วก็ขอบคุณนะครับให้บริษัทเบลลอยได้มามีส่วนในการสร้างชื่อเสียงให้กับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาของเราแห่งนี้นะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงวันนี้ก็ขออนุโมทนานะครับให้สิ่งดีๆนะครับช่วยดูแลคุ้มครองลูกหลาน ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงโดยเฉพาะลูกหลานของชาวสุพรรณบุรีทุกคนด้วยแล้วก็เพื่อนๆที่มาดูงานในวันนี้ด้วยนะครับมีส่วนร่วมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่อ้วนซาวด้วยนะครับเครื่องไฟใจดีนะครับที่มอบความไว้วางใจแล้วก็ให้บริการกันเต็มที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงที่เดียวมีงานครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้นะครับเครื่องเสียงดีแบบนี้อ้วนซาวนะครับอ้วนซาวนะฮะ วันนี้ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับผู้ชมไม่ถอยหนีเลยขอบคุณเจ๊ปามาดามน้อยนะครับนะฟอร์จูเนอร์นะครับและช่างภาพทุกคนด้วย นะบางลมอย่าเพิ่งติดเครื่องนะครับบางลมนะครับอย่าเพิ่งติดเครื่องนะครับ ผมขอเนี่ยให้เกียรติกับช่างเครื่องอีกรุ่นหนึ่งครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ให้เกียรติกับรายการหัวเขาเหลือเกินนะครับนะและขอบคุณ วี ไอ พี ทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นสี่สิบห้าปีตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่ขณะนี้ครับห้าสิบห้าปีหกสิบปี คุณพี่ วี ไอ พี ทุกท่านเลยนะครับเอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีนะครับต้องขอบคุณครับที่มีโอกาสได้มาสมทบบุญนะครับด้วยกันในปีที่สามสิบเก้าของโมโตครอสหัวเขาแห่งนี้นะครับ
เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ครับ
เข้าเส้นชัยครับตอนนี้นะครับมา
นี่ครับ
อ่าโอ้โห
เจ็ดลาดกระบังนะครับได้ที่หนึ่ง
วิเชียรบุญเกตไปพลาดท่า
ไปติดตาม
เชษฐ์ได้กระบังขอครับขอทางขอทางเข้ารับรางวัลด้วย
คลิปต่อไปนะครับในรุ่นต่างๆนะครับ
อ่าวิเชียรบุญเกตขอทางครับขอทางด้วย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ไอ้หนูไอ้หนูยางเดิมซอยตันลูกซอยตันเลย